สวัสดีครับ พอกับซอกินเกี้ยงครับสำเนียงขอนแก่นคนผู้หายวักย่องคือเก่าครับ มื้อนี้มาใส่ตุ่มครับ เลือกบ่วงมานำมาสิว่าสิมาใส่หนูครับ ที่สามหลังนะครับ ไม้ข้างทางกันนี่ครับ พูดกับปลาเขาครับ นะครับ เห็นขวยมันครับงามงาม ขวยไม่ไหม้อยู่ครับ คุณครับ ขวยหนูครับ นี่ครับผู้ครับ นี่เปียวมันออกครับ ใส่ไว้สามหลังครับใส่ไว้หลังนี้หลังหนึ่งครับ ก็หลังนี้หลังหนึ่งครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ผลหลังหนึ่งครับ แล้วก็ใส่เง่าไปผลครับสิบสามหลังร่วมกัน นะครับ เบิ้งขวยหรอครับโอ้ยตอนซ่อนไหลนะครับอุดหูไว้ครับ ครับเอื้อมาเบิ้งกันครับ สามหลังนี่สิ หลังนี้ที่ทำงานครับผม ครับ มาพอกับสอกินเจียงครับสำเนียงขอนแก่นนะครับ คนผู้ให้บักยองคือเก่าแล้วครับ ช่วงนี้ ใกล้ปีใหม่ครับผมมาเริ่ม มาหาใส่ตุ่มร่องเมืองครับ ตุ่ม ปากกระแง่งครับ ครับบรรยากาศครับ ไม้ครับ ใช้สองหลังครับ ป่าเริ่มเข้าแล้วครับ นี่หลังหนึ่งครับ ป่าเริ่มเข้าแล้วครับ ตุ่มของ ตามิดครับ ของตามิดครับ ตุ่มเพิ่นครับ เขาแล้วครับ เห็นตัวเขาแล้วครับ แต่ว่าอีกหน่อยทีหลายเพราะว่าเงียกับออกมาหน่อยๆนึง เขาเจ้าสูบน้ำไหม เสียงก็ไม่ค่อยได้ยินนะครับ ครับอื่นเสาค่อยมาเบิ่งกันครับว่าไม่สิยก ได้หน่อยได้หลายครับมาเบิ่งกันครับ ครับมาเบิ่งกันครับ โอ้ยฝนตกครับผม งานล่างดวง มาสีน้ำหอมไหมครับฝนตก อืม บอลออกครับ ครับผม ยามมาลายรังแล้วครับ มันจะเห็นนะครับ ครับ บัวผาดครับ นะครับ มาที่มาสีดหอมครับฝนตกโอ้ บัวผาดครับนะครับ ยังอ่อนๆอยู่ครับ โอเคครับ ฝนเหลือบลงเม็ดอีกแล้วครับผม โอ้ยเนาะ นะครับ ครับสรุปผลงานกันครับ หลังจากงานล่างบ่วงครับ ครับ ได้เพิ่มอีกตัวหนึงครับเป็นสองตัวครับ ครับ อืมนะครับถือเต้เขียวครับ ครับ เกือบไม่ได้กินครับผม ครับหมดง่ายเลยครับ สรุปแล้วสองตัวครับมื้อนี้ครับ